สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel mew nif นะคะ ก็คลิปนี้อยู่กันใน ไลน์เพย์ เหมือนเดิมเนาะคือเราจะมาสอนทำโปรไฟล์อวตารแบบที่มันเป็นเต็มตัวแบบที่เห็นตรงปก <laughs> ตรงปกคลิปนั่นเองเนาะคือมันจะเป็นแบบเต็มตัวนั่นเองนะคะ คือตอนนี้ที่เราใช้อยู่มันจะเป็นโปรไฟล์แบบครึ่งตัวเนาะทุกคน โอเค อันแรกนะคะให้เราเข้าไปที่เมนูเนาะ แล้วก็กดไปที่ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าตามที่เราต้องการเนาะ แล้วก็จะใส่เป็นชุดนี้นั่นแหละนะคะ แล้วก็กดคำว่าบันทึก แล้วก็ถ่ายภาพโปรไฟล์นะคะ คือขั้นตอนนี้ให้เรารีบทำนะคะ ก็คือกดแชร์แชร์เสร็จปุ๊บ เรารีบกดมุมซ้ายข้างล่างนะคะ ที่มันเป็นแท็บล่าสุดที่เราเอาไว้แบบเคลียร์แอปอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ นี่นะ แล้วเรากดออกมาแบบนี้ใช่ป่ะทุกคน ตอนที่เราจะกดกลับเข้าไปอ่ะ ให้เรารีบเปลี่ยนพื้นหลัง แล้วก็รีบกดแชะแชะก่อนที่มันจะขึ้นว่าแบบบันทึกแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็รีบกดพร้อมกันเนาะ นี่นะคะทุกคน แล้วเราก็รอให้นางโหลดไปตามสภาพเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปโปรไฟล์ <laughs> แล้วคุณต้องการอัปโหลดไดอารี่ใช่หรือไม่ก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะทุกคน นี่เนาะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้โปรไฟล์อวตารแบบเต็มตัวนั่นเองเนาะ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ ไปทำตามกันได้เนาะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้โปรไฟล์แบบเก๋ๆเนาะสำหรับใครที่รู้อยู่แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือมีคนเม้นเกสเรามานานมากแล้วเนาะว่าให้สอนทำนะคะ ก็มาสอนให้แล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อวตารแอดรหัสมาได้เนาะ ให้รับแอดก็อย่าลืมเม้นเกสนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย